สวัสดีครับวันนี้แอดมินโอปอนะครับมากับคอลัมน์กล่องเดียวก็เล่นได้นะวันนี้ก็จะมาในชุดของ CD34 นะครับ เด็คนักมายากลใต้แสงจันทร์ของเพลมูนนะลูน่านะแล้วก็ของ Shadow Paladin นะครับ Shadow Paladin เป็นลูอาร์ตนะกับเด็คจอมเวทมังกรปีศาจนะครับก็กับ CD35 นะทั้ง2กล่องนี้กล่องละ59 บาทนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หรือว่าไปสั่งซื้อนะในเว็บของ VG Card Shop ได้เลยนะมีช่องทางทาง Facebook นะครับหรือว่าเข้าเว็บได้เนะแล้วก็ไปกดคุยสั่งซื้อใน Line แอดนะครับ Line @vg card shop นะแล้วก็ฝากติดตาม Channel ของ VG Card Shop Channel เนอะกล่องนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันนะเป็นกล่องของ VG Card Shop นะครับก็สามารถใส่ deck ได้ประมาณถ้า3 deck เลยนะ แล้วแต่ว่าน้องคนไหนจะใส่ซองใหญ่แค่ไหนนะครับโอเคก็ในกล่องนี้นะก็จะเป็นการเล่นในรูปแบบของภาค G Unit นะเป็น Vanguard G นะครับก็จะมี stride นะมี stride ให้หมด deck ละ4ใบนะแล้วก็ตัว deck หลักเนี่ยจะมี trigger ให้มาเกินอีกคนละ2แบบนะก็จะเป็น trigger V นะก็แล้วแต่ว่าใครจะเปลี่ยนอะไรยังไงนะก่อนที่จะไปเล่นอย่าลืมเอาออกก่อนนะไม่งั้น deck จะเกินกฎนะครับ จะเล่นไม่ได้นะก็จะต้องเอาออก trigger ออก4ใบนะแค่นั้นเลยเอา
ใบ
trigger ออก4ใบนะมันจะให้ heal 2กับให้ cri 2นะแล้วแต่ว่าเราจะอะไรออกนะครับโอเคอ่ะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะไปยิงชุบชึบโอเคอ่ะจั่วมาแล้วอ่ะเปลี่ยนเรียบร้อย จั่วเข้า turn draw ไม่มีชาร์จนะ ride เลยครับ ride นี่มี skill ตัวเริ่มนะ skill ตัวเริ่มผู้เริ่มต้นนะครับ Immortal Target นะ 6,000 ลงมา จบ turn เริ่มก่อนตีไม่ได้มันก็จะมี critical ทั้งบวกหมื่นบวก 5,000 นะเวลาป้องกันก็ต้องคิดเอาดีๆนะว่าจะกันเผื่อ 10,000 หรือเปล่าจะมีทิกหมื่นกันคนละ4ใบนะ
โอเคลงอันนี้แดกลิซาร์ดมีอ่ะโจมตีเลย7,000
ไม่ป้องกันครับ
ไม่ป้องกันเช็ค ไม่มีอะไร
ปุ้ง เช็คไม่มีอะไร
ผ่านแล้ว
เข้า turn draw เกรด2ครับ เจ้าหญิงเต้นรำ แห่งท้องนภายามค่ำคืนนะครับจ่าย1 counter blast ครับเมื่อลงช่อง van หรือช่อง rear ครับถ้า vanguard เราเป็นเพลมูนเนอะจะหา unit clan เพลมูนที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่าจากกองเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ได้นะก็เลือกหาการ์ดที่เราจะใช้งานนะครับเข้าสู่ soul ไป คิวตี้พาราคูเปอร์ครับ เกรด2หรือต่ำกว่านะสลับกล้อง ตีเลย 13,000ไม่การครับได้ครับ ดอที่ stand trigger ครับไม่มีอะไรครับ
เช็ค ได้ draw trigger จากการหนึ่งใบ
จบ turn
Turn draw stand ride เป็น sweep อาวเนอร์ เซตลิง อ่ะนี่ก็ลงไปตีเลย deck วิสาโมเฟซาและอีกใบหนึ่ง และลงนี่ไปด้วย ติด ritual 3หมดเลย ไม่มีเลย
Ritual มันต้องติด GB นะอันนี้ติด GB ด้วย
อ๋อ ติด GB ด้วย
ใช่ไหมอันนี้ Ritual
ritual แต่ไม่ติด GB
คือต้องมีเกรด1ใน drop เนอะอันนี้ Ritual 3 retire rear guard ใบอื่นของคุณ1ใบเมื่อจบ turn คุณจ่าย cost ได้ จะ retire คู่แข่ง ทั้งหมดในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ได้นะ ต้องจบ turn ของเราก่อนแนวตั้งเดียวกันกับ unit นี้ก็จะโดนพังเกลี้ยงเลยนะ
โอเค ไม่มีอะไร โจมตีเลย
อันนี้
14,000
14,000 14,000ไม่ป้องกัน
ชึบ
ฮึบไม่ออก
9,000 โจมตี
ป้องกันด้วย 10,000
ป้องกันด้วย 10,000 เช็ค ไม่มีอะไร 16,000 โจมตี
16,000โจมตี ป้องกันได้ 10,000 เหมือนกัน
ผ่านแล้ว
Stand and draw Ride ครับ Mask Phantom Harry ครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard ครับ ดูการ์ด2ใบบนสุดของกองการ์ดนำ1ใบเข้าสู่ soul และ1ใบไว้ใต้กองการ์ดคุณนะ skill แรก
ให้มันดูช่วย
ทึบ ทึบ1ใบเข้าสู่ soul 1ใบไว้ใต้กอง1ใบเข้าสู่ soul 1ใบไว้ใต้กอง แล้วก็ skill GB2 ครับ เมื่อ rear guard ของคุณเข้าสู่ soul นะ สามารถจ่ายค่า cost โดยการจ่าย counter blast 1เลือก rear guard เลือกการ์ดที่มีเกรด3ที่มีมาเกียร์จาก soul นำการนั้นขึ้นมือได้ แล้วก็มีความสามารถมาเกียร์ครับ ใน turn คุณถ้ากำชาน stride เนอะ ก็ จ่าย1 soul จะเลือกการ์ดที่มีความสามารถมาเกียร์1ใบจาก soul call ลงในช่อง rear guard เนอะ ต้องมาเกียร์นะต้อง stride ก่อน ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเขาจะตีเราเยอะ อันตีนี้ก่อน 16,000ตีมอร์เฟซ่า
มีข้างๆเลยเหรอ
ตีข้างๆเลย
ตายเลย
2ได้1 2 draw trigger ครับจั่ว จบ turn
Turn draw and stand โอ้ ได้หนึ่ง ritual แล้ว
อันนี้บอกว่าต้องเป็นอะไรนะ
ต้องไหม อ๋อ ต้องมี GB 1ก่อน
ต้องมี GB 1ก่อน
ใช่ ถึงจะเป็นนับเป็นเกรดถ้าเป็น GB 1ตัวนี้ใน drop zone จะนับเป็นเกรด1ช่วยโมเฟซ่า โอเค ride เป็นแด็กฮาร์ดลูอาร์ แล้วก็ stride เลย ทิ้งแด็กฮาร์ดลูอาร์อีกใบหนึ่ง stride เป็น ยังไม่มีอะไร ก็ต้อง ride เป็นตัวนี้ไปก่อน มันยังไม่มีอะไร
อืม
ตัวนี้บอกว่า อ๋อ เดี๋ยวนะ เราไม่ต้องทิ้งก็ได้นะ อ๋อ แต่เราไม่มีใน drop
มันต้อง ritual ถึงก่อน
เราต้อง ritual ถึงก่อน อันนี้บอกว่าถ้าเกิด ritual 3 จะเลือก normal unit 2 ใบจาก drop zone นำไปเรียงใต้กองการ์ด แทนการจ่ายค่า cost ในการ stride ได้เลย
อืม
โอเค ยังไม่มีไม่เป็นไร ก็ทิ้งธรรมดา แล้วก็มีความสามารถ Auto Vanguard Counter Blast 1 Retire rear guard 1 ใบ ถ้าเกิด G Unit Stride ค้นหาเกรด1หรือต่ำกว่าจากกองการ์ดไม่เกิน 2 ใบ ขอลงช่อง rear guard retire 1 ใบได้มา 2 ใบ ตัวนี้ rest แล้วบวกพลังเหรอ
อันนี้ skill ไหน skill นี้ใช่ไหม
skill ตัวนี้
อ๋อคาราบาหนึ่งนะอ่ะ
ใช่
อืม
อันนี้ได้2ใบ ตัวนี้จะ retire อีก1ใบ
เพื่อ retire ไปตรงข้าม
อ๋อ แต่ว่าตัวนี้เกิดก่อนไง ตัวนี้เป็น stride step ไง
อ่า มัน active เนอะ
ใช่แล้ว retire นี่ละกันแบ็กวิสัทนี่
อืม
แล้วก็ counter blast 1ได้หาเกรด1หรือต่ำกว่า2ใบ
อืม อืม อันนี้เขาบอกว่า นี้ใบนี้เนอะมังกรทมิฬ
นี่อ่ะ
Carnivore Dragon retire rear guard ของเราหนึ่งใบคู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองสองใบถ้าคู่แข่ง ไม่สามารถ retire rear guard สองใบได้ เลือก unit แถวหน้าของคุณไม่เกินสามใบเนอะ ก็ต้องอันที่เกิดในกรณีที่มีใบเดียวก็คือ ไม่ได้บังคับเลยเขาเขียนบังคับเลยว่าต้องสองใบก็คือสองใบใช่ไหมก็จะได้ skill บวกพลังแทน
ก็จะบวกพลังแถวหน้า3ใบแทน
ใช่ใบละ4,000เกรดหนึ่งกับสองใบจะได้มี
เกรด 1
ritual มันหาได้แต่เกรดหนึ่งใช่ไหม
หาได้เกรด1หรือต่ำกว่า
ถ้าเกรดหนึ่งกับเกรดศูนย์อ่ะ
แต่ลิชัวมันเกรด0 ได้ด้วยไหม
เกรด ศูนย์ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องหาเกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งได้สองตัว
อ่ะ ตัวนี้ละกัน
อีกใบหนึ่ง
แบ็กวิสาดอีนิด ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้
อืม โอเคเราค่อยเลือกช่องเนอะ
โอเค
อืม
นี่ละกัน
อืม มันแถวหน้านะบวกแถวหน้านะลงให้ครบก่อน
แถวหน้า อ่ะ โอเค
อืม
แล้วก็ใช้ skill ตัวนี้
ครับ
retire rear guard 1ใบ
อืม
คู่แข่งต้อง retire 2ใบ ถ้า retire 2ใบไม่ได้ เราจะบวก 4,000 ทุกใบ
โอเค
ก็ retire ใบนี้
โอเค
แล้วก็ retire ใบนี้ GB 1 บอกว่าเมื่อถูก retire จาก rear guard ด้วยความสามารถ จะเลือก unit ไม่เกิน2ใบ unit เหล่านั้นบวกใบละ 3,000
โอ้ได้โอเค
ก็บวก 3,000 3,000 เลย เท่ากับนี้บวก 7,000 นี่บวก 7,000 นี่บวก
อืม
4,000
อืม
โอ้ลงนี่ไปด้วยดีกว่า เผื่อเดือนหน้าเราจะได้ใช้ skill อะไรนี้ได้ โอเค เข้าสู่ attack stage โจมตี ตีเลยอันนี้7เป็น16
เท่าไหร่
16 21
21แล้วเนี้ย
อันนี้7 16 23
โอ้ อากาศ 15,000 ครับ critical guard 15,000ครับ
15 21 ก็โอเค
26
ตีเลย อันนี้26 30 34
34ไม่ป้องกันครับ
first check
มี3 stride
second check third check ว่างเปล่า
โอเคว่างเปล่านี่ ว่างเปล่าเหมือนกัน
โอเค โจมตีอีก
23
23 นี่ทำอะไรได้นะ
ปล่อย S
โอเค ไม่เป็นไรค่ะแล้ว
อันนี้จะเพิ่มอ๋อต้องใช้ counter blast เพื่อจะเพิ่มรอบนะเพราะนั้น
จะ retire หนึ่งใบแล้วได้จั่วเฉยๆ
ได้จั่วใช่ไหม
retire rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกัน เมื่อจบการต่อสู้ที่ boost จะได้จั่วหนึ่งใบ
โอเค stand and draw
กลับไป
ride อีกรอบหนึ่งครับ Phantom Mask แฮร์รี่ครับ เอา skill เข้าสู่ช่อง van เปิด2ใบบนสุดครับ โอกาส1ใบ จากกองเข้าสู่ soul ครับและที่เหลือ ไว้ใต้กองครับแล้วทำการ stride ครับ stride ครับ stride เป็น เมฟิสโตครับ ผู้ป่าวประกาศช่วงเวลาแห่งจุดจบเมฟิสโต นะเมฟิสโต อันนี้ใช้ skill stride ก่อน stride ใน turn คุณนะครับจ่าย1 soul ครับ จ่าย1 soul อันนี้ซ้ำกันจ่าย soul นี้แล้วกัน แล้วก็ call การ์ดที่มีความสามารถมาเกียร์จาก soul ครับลงช่อง rear ครับ แล้วก็เมื่อจบ turn นำเข้าสู่ soul คุณครับนำนี้ call นี้ครับ แล้วก็ โอเค นี้ก่อนนะแล้วก็คิวตี้พาราคูเปอร์ครับบอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง rear นะครับด้วยความสามารถมาเกียร์ของคุณนะเป็นความสามารถมาเกียร์นะถ้า vanguard มีคำว่าแฮร์รี่นะเป็นฐานแฮร์รี่ ได้ชาร์จ1ครับ ได้ชาร์จ1
อืม
ชาร์จ1เสร็จแล้วเลือกการ์ดที่ไม่ใช่ชื่อคิวตี้พาราคูเปอร์ไม่เกิน1ใบจาก soul call ลงช่อง rear ในแถวตั้งเดียวกันกับ unit นี้ครับ
อ่ะมา ก็คือได้ชาร์จหนึ่งแล้วก็ call หนึ่งใบจาก soul ถ้าเกิดออกมาจากมาเกียเนาะ
แล้วก็ จบ และ unit นั้นจะได้บวก power 5,000 จนจบ turn เนอะแล้วเมื่อจบ turn นำ unit นั้นเข้าสู่ soul อันนี้แล้วกัน Call นี้ เจ้าหญิงนักเต้นรำแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนนะ แล้วก็นี่เมฟิสโตเดี๋ยวอ่านก่อน เลือกการ์ดจาก soul คุณไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear ที่ไม่ซ้ำกันตามจำนวนการ์ดที่มีความสามารถมาเกียร์ที่หงายอยู่บน G zone ของคุณทุกๆ2ใบ และ unit นั้นบวก 5,000 จนจบ turn และนำ unit ที่ call ด้วยความสามารถนี้กลับเข้าสู่ soul คุณครับ นี่ยังไม่ได้ อ่ะ อันนี้ออกมาก่อน แล้วก็อันนี้ Happiness Collector ครับ เมื่อ unit อื่นเข้าสู่ช่อง rear จาก soul คุณ เข้าสู่ช่อง rear จาก soul คุณนะเข้าแล้ว ก็นำ unit นี้เข้าสู่ soul ครับ ได้ soul charge 1และจั่วใบหนึ่งครับ soul charge 1และจั่วใบหนึ่งแล้วก็อันนี้ counter blast 1ครับ เอาการ์ด1ใบจากกองเข้าสู่ soul เกรด2นี่ โอเค แล้วก็ใช้ skill เมฟิสโตเนาะใน turn ของคุณ unit ทั้งหมดของคุณจะได้บวก1,000ตามจำนวนผู้ป่าวประกาศเมฟิสโตที่หงายหน้าอยู่บน G zone ของคุณ ไม่ได้เลยเลย
มันไม่หงายตัวเองเหรอ
ทำไมหงาย หงายตัวเองได้ แต่มันมีอยู่แค่2ใบไง ถ้าเกิดหงายแล้ว turn หน้าก็อดใช้
ก็จะไม่มี
เอาพลังเมฟิสโตหงายเมฟิสโตจะได้บวก power 1,000 นะบวก power 1,000 นะ
อืม
จะตี ข้ามเขตได้
อืม
นี่แล้วก็อันนี้บอกว่าเมื่อ จบการต่อสู้ที่ unit นี้ทำการ boost ให้ rear guard ของคุณนะครับนำ rear guard ที่ boost เข้าสู่ soul แล้วเลือกการ์ดที่มีความสามารถมาเกียร์1ใบจาก soul แล้ว call ลงช่อง rear guard ส่วนใบนี้
อืมต้องฮิตไหมไม่ต้องฮิตก็ได้
boost เฉยๆ
อ๋อโอเค
เมื่อจบการต่อสู้ที่ boost ก็เอานี้เข้า soul แล้วก็
แล้วก็หาตัวใหม่
call ใหม่
อืม
นะแล้วก็ใบนี้บอกว่าเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่ soul นะนำการ์ดใบนี้ไว้บนสุดของกอง แล้วก็เลือกการ์ดจากกองเข้า soul แทน
อืม
ก็เปลี่ยน soul ได้ นี่บอกว่า unit นั้นบวก 5,000นะนี่ 5,000 ก็เป็น 9,000 เป็น 14 14,000อ่ะ อันนี้ 11,000 เป็น 13,000 13,000 ตี
สามตีใคร
vanguard เลย
ตี vanguard เลยอันนี้เดี๋ยวก็จะสลับได้อีกใช่ไหม
ใช่ใช่จะได้รอบ
แล้วมีใครตีฮิตแล้วมี
มาตี
skill บ้างไหม
ตีฮิตแล้วมี skill ไม่มี ไม่มี
การ์ดนี่ละกัน5,000
โอเค อ่ะ จ่ายหนึ่ง counter blast นำนี้เข้าสู่ soul นี้เข้าสู่ soul ให้ไปไว้ ใบบนสุดของกองการ์ด แล้วก็นำอ่ะ อันนี้ เข้าสู่ soul
อ่ะ
อ่ะ
แล้วก็เลือก
เลือกใช้ skill นี้มันต้องทำให้จบทีละใบอะนะ
อ๋อ
เออต้องทำให้จบทีละใบเพราะเรา run skill ใบนี้อยู่ เดี๋ยวอันนี้จะตามมา
อืม อืม
นี่บอกว่าให้ call มาเกียร์1ใบจาก soul เนอะ call ลงช่อง rear guard นะ call คิวตี้พาราคูเปอร์ครับ คิวตี้คาราคูเปอร์บอกว่า call แล้ว call ที่ไม่ใช่คิวตี้พาราคูเปอร์นะ
เพื่อนมาได้อีกใบหนึ่งถ้าเกิด call จากมาเกียใช่ไหมอันนี้คือ call จากมาเกีย
ใช่ใช่นี่ก็มาเกียร์เหมือนกัน
จะ call เพื่อนได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ
ใช่ นี่จึ๊บ แล้วก็อันนี้เข้าบนกองครับ
กองแล้วก็หา
แล้วก็หาอะไรก็ได้นะ เข้า soul นี่หาอะไรก็ได้เข้า soul ที่ไม่ใช่ใบนี้ นี่เอานี้เข้า soul ชุบ แล้วก็อันนี้ได้บวก 5,000 ด้วย ตีอันนี้ตีก่อน นี้16,000บวก 5,000 21,000
เข้าเลย ช่วยได้ trigger บวก 10,000นี่
โอ้ โอ้บวก 10,000 เลยเหรอ โอเคฮิวด้วย
ได้ฮิวไม่ได้ฮิว
ไม่ฮิวนะตี
เท่าไหร่เลย
ไอ้ 26,000 เป็น 27,000
27,000
3ได้
เข้าเลยดีกว่า ชึบ
1 2โอ้โห
ชึบ
3คีครับ
ขี้
คี power power อ่ะ power
สองขี้หนึ่ง สองได้ฮิวยังไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้ฮิว
ถ้าเราเท่าไหร่
อันนี้ 16,000 16,000 21,000 21,000บวกอีก 5,000 เป็น 26,000
26,000คนนี้เป็น21,000แล้วบวกให้คนนี้ นี่บวกหมื่นนี่บวก5,000
อ่ะตีเลยตีเลยอ่ะมือกี่ใบนะ
มือห้าใบ
อันนี้จะเพิ่มรอบการโจมตีได้ไหมต้องฮิตสำเร็จเนอะ
ใช่ต้องฮิต
อ่ะตีไปเลย 26,000
26,000คนนี้หมื่นเอ้ยไม่ใช่
21,000
21,000ต้องกะหมื่นอยู่ดีนะอ่ะเข้าไปเลยแล้วกัน
โอเคจบ turn เข้าสู่ soul หนีมาเลย แล้วก็
จั่วหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช้แล้วกันไม่ใช้แล้ว counter blast หนึ่ง เลือกการ์ดเกรด3ที่มีความสามารถมาเกียร์กลับขึ้นมือ
โอเคจั่วแล้ว ใช้ดีไหม สามใบ เก็บสองใบใช่ไหมอ๋อเก็บได้ ใช้ skill ritual 3เลือก normal unit 2ใบใน drop zone ไปเรียงใต้กองการ์ดแทนการ cost ของการ stride ได้
อืม
ก็ stride เป็น นี่แหละแบบนี้แหละเอาพลังกันแหละ
อืม อืม
โอเคแล้วก็ stride อันนี้ counter blast 1แล้วก็ retire 1ใบเพื่อหา
อืม อืม เกรดหนึ่งได้สองตัว
เกรด 1ได้2ใบ retire อันนี้ถูก retire จาก
counter blast หนึ่ง หาก่อน
หาก่อนหาก่อนแล้วค่อยจั่วใช่ไหม
อืม มาทำเทคทีละใบ
โอเค หาใบนี้ นี่แล้วกัน อ่ะ โอเค แล้วก็อันนี้น้องคู่ถูก retire จาก ลูอาร์ตได้จั่วหนึ่งใบ
ได้จอยไว้
แล้วก็เช็ค skill ของมังกรทมิฬคานิวอร์
อืม
retire หนึ่งใบ ก็คือคู่แข่ง retire ไม่ได้เราก็จะได้บวก4,000 4,000 ตัวนี้เข้ามาจากกองได้
อืม
อ๋อเอาทีละอันดิเนาะ
อ่า
อันนี้เข้ามาจากกอง soul blast หนึ่งได้บวก7,000
อืม
ช่วย
มัน auto ก่อนเนอะแล้วค่อย
สี่
act
เราค่อย act ตัวนี้
อ่า
act ตัว retire ตัวนี้
อืม
ก็คือตัวเดิมเลยแถวหน้าบวก
แถวหน้า
อันนี้7,000 7,000นี่บวก 4,000
อ่า อ่า
โอเค โอเคตีเลย ช่วย
นี้เท่าไหร่นะ
7เป็น16เป็น21
21เหรอ อันนี้บวก 4,000 เองใช่ไหม
อืม
แล้วอันนี้โหนี่แรงนี่นี่14
อันนี้14บวก 7 เป็น 21 21บวก7ก็เป็น28
กับอีก 7 21 28 21กับ 15,000เบาสุดละ 15,000อ่ะ
อืม โอเค อันนี้26,000บวก4,000เป็น30,000
30,000ไม่ได้แต่ง ไม่ป้องกันละไม่ป้องกันละ
ป้องกัน First check
อีกทีไหม
มีไหม Second check เอื้อ Third check อื้อได้คี
คี หนึ่งสองโอ้ฮิวครับ
โอ้ได้ฮิว
บวก10,000ครับ
เอาพลังให้คนนี้
ไอฮิวบวก5,000นะ นั่น บวก5,000มี final heal ไปเลย
อืม โอเค อันนี้ก็เป็น33
33อ๋อได้
ได้
5,000
5,000ใช่
โอเค33นี้36การ์ดฮิว20,000
โอ้ผ่านแล้ว ไม่ติดแพ้
Stand and draw Strike
อืม
แฮร์รี่เนอะบอกว่าเมื่อตี vanguard นำ rear guard ของคุณ1ใบเข้าสู่ soul แล้วก็เลือกการ์ดไม่เกินจาก3ใบใน
อืม
soul call ลงช่องเรียงที่ไม่ซ้ำกัน ถ้าเรามี5ใบคู่แข่งต้องเรียก rear guard 2ใบเข้าสู่ soul แล้วจบ turn นี้ก็เอาเข้าหมดเอาแฮร์รี่ก่อนแฮร์รี่เนอะถอด soul 1นะครับ
อ๋อเดี๋ยวแทรกเมื่อกี้ อันนี้จบ turn มี ritual 3เอากลับเข้ากองนะ
แต่เอากองนะ
เอาไปใต้กองหรือว่ากลับเข้ากอง
ใต้กอง
อ๋อใต้กอง โอเค
แฮร์รี่นะ ถอด soul 1นะครับ ได้ call การ์ดที่มีความสามารถ มาเกียร์1ใบนะ call คิวตี้พาราคูเปอร์ครับ ในช่องเดียวกันนะในช่องแถวแนวตั้งเดียวกัน แล้ว call นี้ต่อ
อืม มาพร้อมกันตลอดเลย
มันต้องเหลือ2 counter blast ให้ใช้ ไม่มีอะไรละ นี่ปึ๊บปึ๊บลงไปเลย นำ1ใบเข้า soul แล้วก็ call ได้3ใบเนอะเดี๋ยวคำนวณใหม่
อืม
นำ1ใบเข้า soul แล้ว call ได้3ใบปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเราเอาว่าเราเหลือที่อีก1ที่ เราลงแค่ใบเดียวก็ได้เนอะ นี่เลย นำ1ใบเข้า soul แล้ว call ได้อีก3ตัว 16,000
อืมกัดหมื่น
อันนี้บวก 5,000 จะเป็น 16,000 21,000 อันนี้ skill GB1 เมื่อ boost เนอะ ก็จ่าย1 Counter Blast charge soul 1เลือกการ์ด เกรด2หรือต่ำกว่าจาก soul แล้ว call ลงช่อง rear เกรด2หรือต่ำกว่าจาก soul call ลงช่อง rear อันนี้ call คิวตี้พาราคูเปอร์คิวตี้พาราคูเปอร์มา
โอ้ ตัวนี้ออกมาปุ๊บได้สองใบเลย
คิวตี้พาราคูเปอร์ออกมา call อีก1ตัว
ไม่ต้องจ่ายคอร์สอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องจ่ายอันนี้จะได้ charge soul 1ใบ
ไม่ชาร์จด้วย
ได้ charge soul 1ใบ แล้วก็จะ call การ์ด1ใบที่ไม่ใช่คิวตี้พาราคูเปอร์ นี่
อืม โอเค
อันนี้บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง rear จาก soul unit นี้ได้บวก power 2,000 จากนั้นถ้าเข้าด้วยความสามารถมาเกียร์จะบวกอีก 2,000 เท่านี้เท่ากับ 15,000 15,000 อันนี้บวก
4,000 อ่ะ
5,000 เป็น 20,000 27,000
ตัวนี้ไม่ได้ตี
อันนี้ไม่ได้ตีอันนี้ 20,000 21,000
20,000เลยการ์ด15,000อ่ะการ์ด15,000
โอเค 27,000 ก็โอกาส 20,000
20,000เลยเหรอ
ก็เป็น 31,000
แล้วคนนี้ล่ะ
นี่ 26,000 ธรรมดาเลยไม่มีอะไรแต่จะตีเพิ่มได้อีก2ที
ตีความอีกสองทีเลยเหรอ
อันนี้บอกว่าเมื่อโจมตีเอา1ใบเข้าโซแล้วก็งอกมาได้3ใบ
โอ้โหมันเยอะขนาดนี้
แต่2 Counter Blast กับ GB3 เนอะหมดละ GB3
อืม เข้าเลยอย่างนี้
27,000
เออตายไม่พอ
มีการ 20,000เอาไม่มี
มีแค่ 15,000 กับ
อ๋อ
trigger หนึ่งอ่ะกับ perfect guard ได้การ์ดได้ครั้งเดียว perfect guard มีแค่15,000เอง
15,000อันนี้ 27,000 ไม่พอนะ
ไม่พอถ้าสองถ้าการ์ดพอก็ยังเล่นได้ไม่แน่ใจหมดแล้วโอเค
อ๋อ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับอันนี้ก็เป็น deck เพลมูนนะครับกับลูน่าเนอะกับอันนี้ คาซึมะนะครับกับชาโดว์พาลินเนอะแอดมินแอร์ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะเนี้ย
อืม
ยังไม่ได้ใช้เลยอันนี้ Ritual 3เนอะมี Deck Driver ลูอาร์ตให้ด้วยนะลูอาร์ตนี่มันจะได้บวก
ไม่หา
power เนอะ
บวก power 1,000ตามที่หงายหน้านี้
อ๋อ แล้วก็ได้อะไรได้หาด้วยเนอะหาของเพิ่มเนอะแต่อันนี้มันบวก
ไปหา อืม
power อันนี้ได้หาของเพิ่มนะครับ แต่ของเพลมูนมันเน้นในการเพิ่มรอบในการโจมตีเนอะก็กล่องละ 59 บาทนะ ทั้งคู่เนอะก็สามารถสั่งได้ในเว็บ vgcardshop.com เลยนะ สั่งใน Line แอดก็ได้นะครับ หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะ ก็ฝากติดตามช่อง VG Card Shop ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้สำหรับวันนี้แอดมินโอปอกับคอลัมน์กล่องเดียวก็เล่นได้นะก็ลาไปก่อน คลิปหน้าเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ